สี่ปัจจัยที่ต้องมีในคลิป Viral หนึ่ง มีคุณค่า คือคลิปของคุณต้องสร้างประโยชน์ให้ผู้ชม ทำให้เขาได้ความรู้ สิ่งที่คุณพูดไป เขาเอาไปแก้ปัญหากันได้ ปรับใช้ได้จริงนะครับ สอง มีสาระ คือคลิปของคุณจะทำให้ผู้ชมสนุกสนาน ตลกเฮฮา ทำให้เขามีความสุขที่ได้ดูคลิป ตอบสนองความต้องการของเขาได้นะครับ สาม มีความบันเทิง คือคุณเล่น TikTok ส่วนมาก เล่นเพื่อความบันเทิงนะครับ ถ้าคลิปคุณตอบโจทย์ทำให้เขาสนุก มีความสุข ผู้ชมก็จะดูคลิปจบ กดไลค์ให้คลิปคุณ คลิปคุณก็จะมีโอกาสให้คนอื่นเห็นได้มากขึ้น ถูกไหมครับ สี่ มีความรู้สึกร่วม คือคลิปของคุณเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับความรัก ก็ต้องทำให้ผู้ชมเห็นใจคุณ เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณพูด เป็นคอนเทนต์สร้างแรงบันดาลใจนะครับ ก็ต้องทำให้ผู้ชมมีกำลังใจมากขึ้นนะครับ ดังนั้น สี่ ปัจจัยนี้ในหนึ่งคลิปต้องมีอย่างน้อยหนึ่งอย่าง ถึงจะมีโอกาสเป็นคลิป Viral ถ้าไม่มีเลย ยอดวิวไม่เกิน หนึ่งพัน แน่นอนครับ ลองเช็คคลิปของคุณดูว่ามีข้อไหนบ้างครับ แล้วพิมพ์บอกกันในคอมเมนต์ด้วยนะครับ